ประวัติศาสตร์การค้นพบดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเรา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเอกภพอันกว้างใหญ่ มีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่ชื่อว่าโลก ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีสิ่งมีชีวิตก่อกำเนิดขึ้นอย่างหลากหลาย มนุษย์ที่ได้ชื่อว่าเป็นเผ่าพันธุ์แห่งการช่างสังเกตและการตั้งคำถาม มนุษย์ได้แหงนหน้ามองไปบนท้องฟ้า แล้วพยายามอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆด้วยสามัญสำนึกที่ตนเข้าใจ ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของดาราศาสตร์ที่มีมาตั้งแต่ช้านาน วันนี้เราจะพาไปขุดค้นประวัติศาสตร์การค้นพบดาวเคราะห์ในระบบสุริยะแต่ละดวงตั้งแต่เริ่มต้น ที่มีแนวคิดมาจากโลกเป็นศูนย์กลางจักรวาล มาจนถึงระบบสุริยะที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ วัตถุท้องฟ้าแรกๆที่มนุษย์รู้จัก คงจะเป็นวัตถุอื่นใดไปไม่ได้ นอกจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่ผูกพันกับการใช้ชีวิตของมนุษย์ ตั้งแต่ช่วงเวลากลางวันไปจนถึงเวลากลางคืน มนุษย์เฝ้ามองการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ แล้วเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า ดวงอาทิตย์มีระยะเวลาปรากฏบนท้องฟ้านานแค่ไหน มีตำแหน่งและทิศทางเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในแต่ละวัน ทำให้เกิดการคิดค้นระบบเวลาขึ้น รวมถึงเมื่อพิจารณารวมเข้ากับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงแล้ว ก็ทำให้มนุษย์เริ่มเข้าใจถึงความสัมพันธ์ระหว่างดวงอาทิตย์และฤดูกาลในที่สุด นอกจากนี้ เมื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์ในแต่ละวันแล้ว เสี้ยวสว่างที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จากเสี้ยวเล็กๆที่จะค่อยๆสว่างมากขึ้นในแต่ละวัน จนกระทั่งกลายเป็นดวงจันทร์เต็มดวง แล้วค่อยๆมืดลงอีกครั้ง ก็ทำให้เกิดการกำหนดปฏิทินโดยอ้างอิงจากการเปลี่ยนเฟสของดวงจันทร์ ซึ่งเป็นระบบปฏิทินแรกๆของอารยธรรมมนุษย์ เมื่อเวลาผ่านไป การตั้งคำถามและการช่างสังเกตไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับวัตถุที่สว่างไสวที่สุด ท้องฟ้าในยามค่ำคืนนั้น ระยิบระยับไปด้วยดวงดาวนับแสนดวงในแต่ละคืน มนุษย์เริ่มสังเกตเห็นว่าดาวแต่ละดวงบนท้องฟ้านั้น ก็มีการขึ้นและตกเช่นเดียวกับดวงอาทิตย์ ดาวแต่ละดวงบนท้องฟ้ามีสีสันและความสว่างแตกต่างกัน มีการเรียงตัวกันเป็นรูปร่างต่างๆหลากหลายทั่วทั้งท้องฟ้า เมื่อผูกโยงเข้ากับความเชื่อและวัฒนธรรมในสมัยนั้น อะไรก็ตามที่อยู่บนท้องฟ้าและไม่สามารถเอื้อมถึงได้ ก็มักถูกโยงเข้ากับความเชื่อและศาสนา ทำให้เกิดการจินตนาการเป็นกลุ่มดาวต่างๆตามความเชื่อแต่ละพื้นที่ กลุ่มดาวเกือบทั้งหมดจึงมีชื่อและมีความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าต่างๆ เมื่อเริ่มมีการบันทึกตำแหน่งของกลุ่มดาวต่างๆบนท้องฟ้า มนุษย์ก็พบว่าในแต่ละวันนั้น กลุ่มดาวแต่ละกลุ่มไม่ได้ขึ้นจากขอบฟ้าในเวลาเดิมเสมอ จากเดิมที่เริ่มสังเกตเห็นกลุ่มดาวหนึ่งขึ้นทางทิศตะวันออก หลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกพอดี เมื่อเวลาผ่านไป กลุ่มดาวนั้นกลับขึ้นจากขอบฟ้าเร็วขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเวลาผ่านไปประมาณหกเดือน จากที่กลุ่มดาวนั้นจะขึ้นที่ขอบฟ้าทิศตะวันออกพอดี กลับกลายเป็นปรากฏที่กลางท้องฟ้าแทน และในอีกหกเดือนถัดมา กลุ่มดาวดังกล่าวก็จะไม่โผล่ขึ้นจากขอบฟ้าอีกเลย ซึ่งนั่นก็เป็นผลมาจากการที่โลกโคจรไปรอบๆดวงอาทิตย์นั่นเอง แต่ความช่างสังเกตของมนุษย์นั้นไม่มีที่สิ้นสุด กลุ่มดาวที่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างพร้อมเพรียงนั้น กลับมีดาวสว่างบางดวงที่เคลื่อนที่ผิดแปลกไปจากสมาชิกดวงอื่นๆ บางช่วงดาวเหล่านี้มีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า และบางช่วงดาวเหล่านี้ก็เคลื่อนที่ไปด้านหลัง จึงมีการเรียกชื่อดาวที่เคลื่อนที่แปลกประหลาดไปจากดาวดวงอื่นๆเหล่านี้ว่า planet ซึ่งมีรากศัพท์มาจากภาษาละตินที่มีความหมายว่าผู้พเนจร Planet หรือดาวเคราะห์ดวงแรกที่มนุษย์ค้นพบนั้น เริ่มต้นจากดาวเคราะห์ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าทั้งห้าดวง ได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์ ดาวเคราะห์ทั้งห้าดวงนี้ มีบันทึกที่แสดงถึงการค้นพบมาตั้งแต่สมัย สองพัน ถึง สามพัน ปีก่อนคริสต์ศักราชแล้ว ทั้งในอารยธรรมอียิปต์โบราณ บาบิโลเนีย จีนและกรีกเป็นต้น ซึ่งในยุคนี้ มนุษย์มีความรู้ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ต่างไปจากปัจจุบันมาก ซึ่งแทบทุกอารยธรรมในสมัยโบราณ ต่างก็มีแนวคิดที่ว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลทั้งสิ้น เพราะว่าหากพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างมนุษย์ขึ้นมา มีการแบ่งแยกระหว่างโลกมนุษย์และโลกสวรรค์ ดาวโลกใบนี้ก็ควรเป็นศูนย์กลางของทุกสรรพสิ่งในจักรวาล เริ่มต้นที่ดาวเคราะห์ลำดับที่หนึ่งในระบบสุริยะของเรา นั่นคือดาวพุธ ดาวพุธถูกตั้งชื่อภาษาอังกฤษตามชื่อของเทพเจ้าโรมันโบราณ ซึ่งเป็นเทพแห่งการส่งสารนามว่าเมอร์คิวรี เนื่องจากดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่มีการเคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่งบนท้องฟ้าเร็วที่สุด ซึ่งมีสาเหตุจากการโคจรรอบดวงอาทิตย์ที่เร็วที่สุดในหมู่ดาวเคราะห์ทั้งหมด อย่างไรก็ดี ในยุคสมัยอารยธรรมโบราณนั้น ยังไม่มีการคิดค้นกล้องโทรทัศน์ขึ้น จึงยังไม่มีใครสามารถระบุได้ว่าดาวพุธมีหน้าตาเป็นอย่างไร รู้เพียงว่าเป็นผู้พเนจรที่เคลื่อนที่เร็วที่สุดบนท้องฟ้าเพียงเท่านั้น ดาวเคราะห์ดวงถัดมาคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดเมื่อมองไปบนท้องฟ้าด้วยตาเปล่า เนื่องจากเป็นดาวเคราะห์ที่มีความสว่างมากที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งหมด สามารถสังเกตเห็นได้ตั้งแต่ท้องฟ้ายังไม่มืดสนิท และจะปรากฏโดดเด่นบนท้องฟ้าทั้งช่วงหัวค่ำ เรียกว่า Evening Star และช่วงรุ่งเช้า เรียกว่า Morning Star ถูกตั้งชื่อตามเทพเจ้าโรมันโบราณนามว่าวีนัส ซึ่งเป็นเทพีแห่งความรักและความงดงาม และพบว่ามีการบันทึกการสังเกตการดาวศุกร์อย่างมีนัยสำคัญตั้งแต่สมัยโบราณ ทั้งในอารยธรรมอียิปต์ จีน และชนเผ่ามายา ถัดมาเป็นดาวอังคาร ดาวอังคารมีลักษณะปรากฏบนท้องฟ้าซึ่งเป็นดาวสีส้มแดง คนสมัยโบราณจึงนึกถึงสีของเลือด แสดงถึงสงครามและความรุนแรง จึงตั้งชื่อตามเทพเจ้าโรมันโบราณนามว่ามาร์ส ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม และมีพบบันทึกโบราณการสังเกตการทั้งในอารยธรรมอียิปต์และจีน ดาวเคราะห์ดวงถัดมาเป็นดาวพฤหัสบดี สำหรับดาวพฤหัสบดีนั้นมีความสว่างบนท้องฟ้าที่โดดเด่น รองลงมาจากดาวศุกร์ ดาวศุกร์นั้นแม้จะมีความสว่างมากที่สุดก็จริง แต่ความสว่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตามการโคจรของดาวเคราะห์ที่ทำให้มีระยะห่างจากโลกแตกต่างกันไปในแต่ละช่วง และจะมีมุมสูงจากขอบฟ้ามากที่สุดเพียง สี่สิบเจ็ด องศาเท่านั้น ทำให้ดาวศุกร์ปรากฏอยู่บนท้องฟ้าด้วยระยะเวลาที่ไม่นานมาก ขณะที่ดาวพฤหัสบดีจะมีความสว่างที่แทบจะคงที่ตลอดเวลา และปรากฏอยู่บนท้องฟ้าเกือบตลอดทั้งปี จึงถูกตั้งชื่อตามเทพเจ้าโรมันโบราณ นามว่าจูปิเตอร์ ซึ่งเป็นราชาแห่งทวยเทพทั้งปวง และดาวเคราะห์ดวงสุดท้ายที่สามารถสังเกตการด้วยตาเปล่าคือดาวเสาร์ มีลักษณะปรากฏบนท้องฟ้าเป็นจุดสว่างสีเหลืองนวลนวล ถูกตั้งชื่อตามเทพเจ้าโรมันโบราณ นามว่าแซเทิร์น ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งกาลเวลาและความอุดมสมบูรณ์ ดาวเคราะห์ทั้งห้าดวงนี้ เป็นดาวเคราะห์ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าตั้งแต่สมัยโบราณ ทำให้เราไม่สามารถระบุได้อย่างแน่ชัด ว่าทั้งห้าดวงนี้ถูกค้นพบโดยใครและค้นพบเมื่อไหร่ และยังไม่มีบันทึกใดที่ระบุถึงรูปร่างหน้าตาที่แท้จริงของดาวเคราะห์เหล่านี้ได้ รวมถึงการเคลื่อนที่ของผู้พเนจรเหล่านี้ที่ผิดแปลกไปจากดาวฤกษ์พื้นหลัง ก็เป็นเรื่องซับซ้อนเกินกว่าที่จะหาคำตอบได้ในยุคนั้น เพราะมนุษย์ยังมีแนวคิดว่าโลกเป็นศูนย์กลางของทั้งจักรวาล อารยธรรมของมนุษย์ยังคงดำเนินต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งในยุค สามร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช มีนักปรัชญาชาวกรีกโบราณนามว่าอริสตาคัสและนักปรัชญาคนอื่นบางส่วน ได้เสนอว่า โลกอาจไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลอย่างที่เข้าใจกันมาช้านาน แต่อาจเป็นดวงอาทิตย์ที่เป็นศูนย์กลางของระบบ และโลกของเรากำลังโคจรไปรอบๆมัน แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้เป็นแนวคิดที่ได้รับการยอมรับในช่วงเวลานั้นแต่อย่างใด รวมถึงในอีกประมาณ หนึ่งร้อย ปีถัดมา เป็นช่วงที่พีคที่สุดของแนวคิดนี้ เนื่องจากคลอดิอุส ทอเลมี นักคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ในยุคกรีกโบราณ ได้อธิบายการเคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่งของดาวเคราะห์บนท้องฟ้าว่า เกิดจากการที่ดวงดาวทั้งหมดที่เรามองเห็นบนท้องฟ้า ล้วนแล้วแต่กำลังโคจรรอบโลก โดยที่ดาวเคราะห์แตกต่างไปจากวัตถุอื่นๆ ก็เพราะว่า ดาวเคราะห์มีวงโคจรย่อยของตนเองอีกทีหนึ่ง เรียกว่า epicycle ซึ่งแนวคิดนี้รู้จักกันในชื่อ Ptolemaic System เป็นแนวคิดที่ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายในช่วงเวลานั้น เพราะสามารถใช้คำนวณตำแหน่งของวัตถุท้องฟ้าได้แม่นยำในระดับหนึ่ง นอกจากนี้ แนวคิดโลกเป็นศูนย์กลางจักรวาลแบบ Ptolemaic System นั้น เป็นที่ยอมรับมาอย่างยาวนานต่อเนื่องอีกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีถัดมา และถูกผูกโยงเข้ากับความเชื่อและศาสนาอย่างแน่นแฟ้นในเวลาต่อมา จนกระทั่งในปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม นิโคลัส โคเปอร์นิคัส นักคณิตศาสตร์และนักดาราศาสตร์ชาวโปแลนด์ ได้ชุบชีวิตแนวคิดที่เสนอว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางกลับมาอีกครั้ง โดยโคเปอร์นิคัสได้ใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ ในการอธิบายวงโคจรที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง ทั้งโลกและดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ต่างก็โคจรไปรอบๆดวงอาทิตย์ อย่างไรก็ดี จากที่กล่าวไปข้างต้นว่าศาสนาและความเชื่อในยุคนั้น ที่เชื่อกันว่าดาวทุกดวงบนท้องฟ้ากำลังโคจรไปรอบๆโลกเป็นลำดับชั้นต่างๆ และที่ไกลออกไปจากดาวดวงสุดท้ายจะเป็นเอมพิเรียน หรือสวรรค์ชั้นสูงสุดซึ่งเป็นที่สถิตของพระเจ้าผู้สร้างโลกมนุษย์ ซึ่งการที่โคเปอร์นิคัสเสนอว่าโลกไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาล จึงเป็นแนวคิดที่ขัดต่อหลักศาสนาอย่างมาก แต่ทั้งนี้ด้วยความที่โคเปอร์นิคัสเป็นทั้งบาทหลวงคาทอลิกผู้เคร่งครัด ขณะเดียวกันก็เป็นนักดาราศาสตร์ที่โด่งดัง จึงทำให้ช่วงแรกๆ โคเปอร์นิคัสไม่ได้ถูกกีดกันใดๆจากทางศาสนา แต่กลับกัน แนวคิดของเขาได้รับการยอมรับจากโบสถ์คาทอลิกอีกด้วย แต่ในเวลาต่อมา เริ่มมีกระแสต่อต้านจากนิกายโปรเตสแตนต์ ซึ่งมองว่าแนวคิดของโคเปอร์นิคัสขัดต่อหลักศาสนาอย่างร้ายแรง จึงเข้ามากดดันทำให้แนวคิดนี้รวมถึงงานตีพิมพ์ของโคเปอร์นิคัส ถูกกีดกันจากศาสนาเป็นระยะเวลานานกว่า สองร้อย ปีหลังจากนั้น จนกระทั่งในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่กล้องโทรทัศน์ตัวแรกถูกประดิษฐ์ขึ้น และนักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลีชื่อดัง นามว่ากาลิเลโอกาลิเลอี เป็นคนแรกที่นำกล้องโทรทัศน์ส่องขึ้นไปยังดวงดาวบนท้องฟ้า กาลิเลโอพบว่าดาวเคราะห์เหล่านี้มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปทั้งหมด ดาวพุธและดาวอังคารมีลักษณะเป็นจุดขนาดเล็ก มีสีเทาและสีแดงตามลำดับ ดาวศุกร์เป็นจุดที่มีขนาดใหญ่กว่าดาวพุธ และแสดงลักษณะเป็นเสี้ยวคล้ายกับดวงจันทร์ของโลก ดาวพฤหัสบดีเป็นจุดที่มีขนาดใหญ่พอๆกับดาวศุกร์ แต่มีจุดสว่างเล็กๆจำนวนสี่จุดรอบๆดาว และดาวเสาร์มีลักษณะเป็นดาวที่มีหูจับด้านข้างและมีสีเหลืองทอง แตกต่างไปจากดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการถกเถียงจุดศูนย์กลางของจักรวาลอีกครั้ง จุดเปลี่ยนที่สำคัญทางประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ และแนวคิดศูนย์กลางจักรวาลได้กลับมาเป็นที่ถกเถียงกันอีกครั้ง เนื่องจากหากโลกเป็นศูนย์กลางจักรวาลและทุกสรรพสิ่งจริง เหตุใดดาวพฤหัสบดีจึงมีจุดเล็กๆจำนวนสี่จุดที่กำลังเคลื่อนที่วนรอบดาวพฤหัสบดี และการที่ดาวศุกร์แสดงลักษณะปรากฏเป็นเสี้ยวคล้ายดวงจันทร์ จะไม่สามารถอธิบายได้เลย หากดวงอาทิตย์ไม่ใช่ศูนย์กลางของระบบ ไหนจะหลักฐานอื่นๆที่ขัดแย้งเพิ่มเติมอีก เช่นบนพื้นผิวดวงจันทร์มีภูเขาและหลุมขรุขระมากมาย หรือดวงอาทิตย์ที่มีจุดดับไม่ได้ราบเรียบตามที่เคยเข้าใจ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่ช่วยสนับสนุนแนวคิดของโคเปอร์นิคัส และเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่นำไปสู่แนวคิดที่ว่า ระบบสุริยะของเราประกอบไปด้วยดาวเคราะห์ดวงต่างๆ โดยมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบ ซึ่งสามารถอธิบายการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์บนท้องฟ้าได้อย่างเรียบง่ายกว่ามาก และในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน ก็มีนักดาราศาสตร์ชาวเยอรมัน นามว่าโยฮันเนส เคปเลอร์ ได้นำแนวคิดของโคเปอร์นิคัสมาศึกษาเช่นกัน โดยเคปเลอร์ได้นำข้อมูลตำแหน่งของดาวเคราะห์ ที่บันทึกไว้โดยละเอียดจากทีโกบรามาวิเคราะห์อย่างละเอียด เคปเลอร์พบว่า ดาวเคราะห์ต่างๆไม่เพียงแค่โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงกลมธรรมดาธรรมดา แต่ทุกดวงมีวงโคจรเป็นวงรี และเป็นจุดเริ่มต้นของกฎของเคปเลอร์ ที่อยู่ในทุกตำราเรียนพื้นฐานทางดาราศาสตร์จวบจนปัจจุบันนี้ ในยุคนี้ นับได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของวงการดาราศาสตร์โลก เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่นำไปสู่การพัฒนาองค์ความรู้ดาราศาสตร์อย่างก้าวกระโดด ซึ่งต่อมาก็เป็นยุคของไอแซค นิวตัน ที่พัฒนาคณิตศาสตร์และฟิสิกส์เพื่อมาอธิบายวงโคจรของดาวเคราะห์โดยละเอียดยิ่งขึ้น ทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของวัตถุท้องฟ้าอย่างถ่องแท้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งความเชื่อและศาสนาอีกต่อไป ทั้งนี้ ในช่วงเวลานั้น ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเรา ยังสิ้นสุดอยู่ที่ดาวเสาร์เพียงเท่านั้น ยังไม่มีใครทราบว่าแท้จริงแล้ว ยังเหลือดาวเคราะห์แก๊สขนาดใหญ่อีกสองดวง ที่รอการเปิดเผยจากมนุษย์โลกอีกครั้ง ซึ่งประกอบด้วยดาวยูเรนัสและดาวเนปจูน ดาวเคราะห์ทั้งสองดวงนี้ เป็นดาวเคราะห์ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า จำเป็นต้องสังเกตการผ่านกล้องโทรทัศน์เท่านั้น การค้นพบดาวเคราะห์ทั้งสองดวงนี้ จึงเกิดขึ้นในช่วงที่กล้องโทรทัศน์พัฒนามากยิ่งขึ้นแล้ว ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบแปด หรือประมาณ หนึ่งร้อย ปีหลังจากยุคของเคปเลอร์และกาลิเลโอ เป็นยุคที่เริ่มมีนักดาราศาสตร์มากขึ้น ทั้งวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ก็เริ่มเฟื่องฟูในยุคนี้ มีการคำนวณระยะห่างและเส้นทางวงโคจรของดาวเคราะห์ทั้งห้าดวงอย่างแม่นยำ มีนักดาราศาสตร์ศึกษาวัตถุท้องฟ้าโดยใช้กล้องโทรทัศน์ที่พัฒนามากยิ่งขึ้น มีการค้นพบวัตถุท้องฟ้าอื่นๆมากมาย นอกเหนือจากดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ เช่นดาวหางและเนบิวลา ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด วิลเลียม เฮอร์เชล นักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษ ผู้มีความเชี่ยวชาญในการสร้างกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสง ได้ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์สะท้อนแสงขนาด หกจุดสอง นิ้วขึ้นมาใช้งานเอง เพื่อใช้ในการสำรวจวัตถุท้องฟ้าที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เฮอร์เชลสังเกตการท้องฟ้าเป็นประจำทุกคืนที่สวนหลังบ้านของตัวเอง ใช้กล้องโทรทัศน์ที่ประดิษฐ์ขึ้น หันไปยังตำแหน่งต่างๆบนท้องฟ้าเพื่อค้นหาวัตถุที่มีความสว่างน้อย จนกระทั่งในวันที่ สิบสาม มีนาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เฮอร์เชลได้พบกับวัตถุทรงกลมที่มีแสงริบหรี่อยู่ภายในกลุ่มดาววัว ซึ่งปกติแล้ว หากเป็นดาวฤกษ์ธรรมดาธรรมดา หากมองผ่านกล้องโทรทัศน์ เราจะเห็นเป็นจุดสว่างเท่านั้น หากวัตถุที่ส่องเห็นปรากฏเป็นรูปทรงชัดเจน แปลว่าวัตถุนั้นไม่ใช่ดาวฤกษ์ธรรมดาธรรมดาอย่างแน่นอน ซึ่งในขณะนั้น เฮอร์เชลระบุว่าน่าจะเป็นวัตถุจำพวกดาวหางหรือไม่ก็เนบิวลา สี่วันหลังจากการค้นพบวัตถุนี้ เฮอร์เชลยังคงติดตามสังเกตการณ์อย่างต่อเนื่อง และเฮอร์เชลก็เริ่มสังเกตเห็นว่า เมื่อเทียบกับดาวพื้นหลังแล้ว วัตถุนี้มีการเคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่งไปจากเดิม จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นเนบิวลา เพราะเนบิวลาอยู่ห่างไกลออกไปจากโลกของเรามาก จึงได้บันทึกไว้ในรายงานของตนเองว่า วัตถุนี้เป็นดาวหาง เฮอร์เชลได้รายงานผลการสังเกตการณ์ของเขาไปยังรอยัลโซไซตี้ โดยระบุว่าตนเองได้ค้นพบดาวหางดวงใหม่ ซึ่งในยุคศตวรรษที่ สิบแปด นี้ การค้นพบดาวหางนั้นไม่ใช่เรื่องที่น่าตื่นเต้นมากนัก เพราะมีการค้นพบดาวหางดวงใหม่อยู่เป็นประจำ แต่ทั้งนี้เฮอร์เชลก็รายงานว่า มีโอกาสที่จะเป็นดาวเคราะห์ดวงใหม่ได้เช่นกัน เมื่อเฮอร์เชลส่งรายงานไปยังรอยัลโซไซตี้ ก็ได้มีนักดาราศาสตร์หลายคนช่วยกันติดตามดาวหางดวงนี้อย่างใกล้ชิด เพื่อนำข้อมูลไปคำนวณระยะห่างและลักษณะวงโคจรของมัน ผลการวิเคราะห์ข้อมูลพบว่า ดาวหางดวงนี้มีวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ค่อนข้างกลมมาก แตกต่างไปจากดาวหางที่เคยค้นพบมาทั้งหมด ซึ่งโดยปกติแล้วดาวหางจะมีวงโคจรที่เป็นวงรีค่อนข้างมาก และวัตถุนี้ก็ไม่ได้แสดงลักษณะของแก๊สและฝุ่นที่ฟุ้งกระจายรอบๆดาวหางอีกด้วย นักดาราศาสตร์จึงเชื่อว่า วัตถุที่เฮอร์เชลค้นพบในครั้งนี้ อาจเป็นวัตถุที่พิเศษมากกว่าดาวหางทั่วๆไป ต่อมา โยฮันเอเลิร์ตโบเดอร์ นักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันได้ทำการศึกษาวัตถุนี้อย่างจริงจัง โดยการกลับไปค้นบันทึกการสังเกตการท้องฟ้าในอดีต เขาพบว่าวัตถุนี้เคยถูกสังเกตการและมีการบันทึกตำแหน่งเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เช่นข้อมูลจากจอห์นเฟรมสตีดที่บันทึกไว้ระหว่างปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ที่มีข้อมูลการสังเกตการไม่ต่ำกว่า หก ครั้ง และข้อมูลจากปีแยร์ชาวเลอมองนิเย ที่บันทึกไว้ระหว่างปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า มีข้อมูลไม่ต่ำกว่า สิบ ครั้ง ซึ่งผลจากการสืบค้นข้อมูลของเขา ก็ทำให้โบเดอร์มั่นใจว่า วัตถุที่เฮอร์เชลค้นพบนี้ จะต้องเป็นดาวเคราะห์ที่ไม่เคยมีใครค้นพบอย่างแน่นอน และสามารถคำนวณคาบการโคจรของวัตถุนี้ได้เท่ากับ แปดสิบสี่ ปี ด้วยข้อมูลและข้อสรุปของโบดและนักดาราศาสตร์คนอื่นๆ จึงมีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าวัตถุที่เฮอร์เชลค้นพบนั้น เป็นดาวเคราะห์ดวงที่เจ็ดในระบบสุริยะของเรา เฮอร์เชลได้ตั้งชื่อให้กับดาวเคราะห์ดวงนี้ว่าจอร์เจียมซีดูส ที่มีความหมายว่าดาวแห่งพระเจ้าจอร์จ เพื่อเป็นเกียรติแก่พระเจ้าจอร์จที่สามแห่งสหราชอาณาจักรที่กำลังครองราชย์ในยุคนั้น อย่างไรก็ดี โบเดอร์ได้ตั้งชื่อดาวเคราะห์ดวงนี้แตกต่างออกไป โดยเขาเสนอชื่อว่ายูเรนัสให้กับดาวเคราะห์ดวงนี้ ซึ่งชื่อยูเรนัสนั้นกลับได้รับความนิยมมากกว่าชื่อที่เฮอร์เชลตั้งอย่างเป็นทางการ เนื่องจากลักษณะปรากฏของดาวดวงนี้มีสีฟ้าอ่อน ตรงกับเอกลักษณ์ของเทพเจ้ายูเรนัสแห่งตำนานโรมันโบราณ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้านั่นเอง อย่างไรก็ดี ที่ประเทศอังกฤษกำหนดให้ดาวเคราะห์ดวงนี้ชื่อว่าจอร์เจียมซีดูส และไม่ยอมรับให้ใช้ชื่อยูเรนัสตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม จนกระทั่งถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ จึงมีการเปลี่ยนชื่อเป็นยูเรนัสอย่างเป็นทางการ หลังจากการค้นพบของเฮอร์เชลก็ทำให้นักดาราศาสตร์ หันมาให้ความสนใจกับดาวเคราะห์ดวงนี้กันอย่างแพร่หลาย มีการบันทึกข้อมูลตำแหน่งของยูเรนัสอย่างละเอียด เพื่อนำไปวิเคราะห์หาคุณสมบัติทางกายภาพต่างๆของดาวเคราะห์ดวงใหม่นี้ แต่แล้วเมื่อวิเคราะห์วงโคจรของยูเรนัส นักดาราศาสตร์กลับพบสิ่งที่ผิดปกติ เมื่อทำนายวงโคจรยูเรนัสด้วยกฎของเคปเลอร์และกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน กลับพบว่าตำแหน่งของยูเรนัสนั้นคลาดเคลื่อนไปจากการคำนวณอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งสมมุติฐานที่เป็นไปได้คือยูเรนัสอาจอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากเกินไป จึงทำให้ตำแหน่งของยูเรนัสคลาดเคลื่อนไปจากกฎของนิวตัน หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือ กฎของนิวตันอาจมีข้อผิดพลาดบางอย่าง ขณะที่อีกสมมุติฐานหนึ่ง หากกฎของแรงโน้มถ่วงของนิวตันถูกต้องแล้ว ก็อาจหมายความว่า มีวัตถุอะไรบางอย่างที่อยู่ใกล้ๆกับวงโคจรของยูเรนัส และมีแรงโน้มถ่วงสูงมากพอที่จะไปรบกวนวงโคจรของยูเรนัส ซึ่งนั่นอาจหมายถึงมีดาวเคราะห์อีกหนึ่งดวงที่ซุกซ่อนอยู่บริเวณสุดขอบระบบสุริยะ ประเด็นนี้เป็นที่สนใจต่อวงการนักดาราศาสตร์เป็นอย่างมาก เพราะเราอาจจะกำลังค้นพบดาวเคราะห์ดวงใหม่ในระบบสุริยะของเราเพิ่มอีก ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เป็นปีที่ดาวยูเรนัส โคจรรอบดวงอาทิตย์เกือบจะครบหนึ่งรอบพอดี หลังจากการค้นพบโดยเฮอร์เชล อูแบงเลอวาริเย นักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศส และจอห์นคูชอดัมส์ นักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษ ได้พยายามใช้คณิตศาสตร์ในการระบุตำแหน่งของดาวเคราะห์ปริศนาดวงนี้ ซึ่งทั้งคู่ทำการศึกษาด้วยตัวเอง ไม่ได้ร่วมงานกันแต่อย่างใด ต่อมาในเดือนกันยายน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก โยฮัน กอตฟรีด กัลเลอร์ นักดาราศาสตร์ชาวเยอรมัน ได้นำผลการคำนวณของทั้งอูแบงเลอวาริเยและจอห์นคูชอดัมส์ ที่ทำการคำนวณตำแหน่งของดาวเคราะห์ปริศนาดวงนี้เอาไว้ จากนั้นใช้กล้องโทรทัศน์ณหอดูดาวเบอร์ลิน ส่องไปยังตำแหน่งดังกล่าว ผลปรากฏว่ากัลเลอร์เจอดาวเคราะห์ที่ไม่เคยมีใครบันทึกไว้มาก่อนจริงๆ ซึ่งผลการคำนวณตำแหน่งนั้น มีความคลาดเคลื่อนไปจากตำแหน่งปรากฏจริงเพียงหนึ่งองศาเท่านั้น ทำให้นักดาราศาสตร์ทั้งสามคน ได้รับเครดิตในฐานะผู้ค้นพบดาวเคราะห์ลำดับที่ แปด ในระบบสุริยะ และด้วยลักษณะปรากฏเป็นสีน้ำเงินเข้ม จึงตั้งชื่อดาวเคราะห์ดวงนี้ว่าดาวเนปจูน ตามชื่อเทพเจ้าแห่งท้องทะเลนามว่าเนปจูน ตามตำนานโรมันโบราณ ซึ่งดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะ ที่เกิดจากการค้นพบโดยใช้การคำนวณด้วยคณิตศาสตร์ในศตวรรษที่ สิบแปด นั่นเอง อย่างไรก็ดี มีนักดาราศาสตร์ได้กลับไปค้นบันทึกของกาลิเลโออีกครั้ง แล้วพบว่าในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง กาลิเลโอเคยส่องกล้องโทรทัศน์เจอดาวเนปจูนมาก่อนแล้ว แต่ในขณะนั้น กาลิเลโอบันทึกไว้ว่าเป็นดาวฤกษ์ธรรมดาธรรมดาที่มีความสว่างน้อย เนื่องจากเนปจูนเคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่งช้ามาก จึงทำให้กาลิเลโอเข้าใจผิดว่าเป็นดาวฤกษ์ และนี่คือประวัติความเป็นมาของการค้นพบดาวเคราะห์ทั้งหมดในระบบสุริยะของเรา ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ สองถึงสามพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช แม้จะเป็นเรื่องยากแค่ไหน สุดท้ายแล้วความอยากรู้อยากเห็น ความช่างสงสัย และการพยายามหาคำตอบของมนุษย์ สามารถนำไปสู่การไขความลับที่ทำให้เกิดการปฏิวัติทางความคิดได้เสมอ ซึ่งหากในวันนั้น หากทั้งโคเปอร์นิคัสและกาลิเลโอยอมแพ้ต่อความเชื่อทางศาสนา มนุษย์ก็อาจจะยังเชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลมาถึงทุกวันนี้ก็ได้ ซึ่งหากเป็นเช่นนั้น เทคโนโลยีต่างๆที่อยู่รอบตัวเราในวันนี้ จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน